สวัสดีครับ ผมนาย Chotiwat Piewpeng นักศึกษาสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา ชั้นปีที่สามหมู่สอง ต่อไปเราจะมาศึกษาบทที่สี่เรื่อง Tree นะครับ โครงสร้างข้อมูลแบบ Tree โครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้ Tree หรือ Tree นะครับ เป็นโครงสร้างที่ไม่เป็นแบบรายการเชิงเส้น หรือที่เรียกว่า non linear นะครับ จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างโหนด คือแต่ละโหนดจะมีความสัมพันธ์กับโหนดในระดับที่ต่ำลงมา เป็นความสัมพันธ์ลดหลั่น กันเป็นลำดับ ส่วนมากจะใช้สำหรับแสดงความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูล เช่น แผนผังองค์ประกอบ ของหน่วยงานต่างๆ นี่จะเป็นลักษณะของโครงสร้างแบบ tree นะครับ คือจะคล้ายๆกับต้นไม้นะครับ ตามธรรมชาติ โดยต้นไม้ตามธรรมชาตินั้นจะเป็นลักษณะอย่างรูปแรกนะครับที่เห็นแล้วก็โครงสร้างแบบ tree นะครับ จะเหมือนลักษณะต้นไม้ที่กลับหัวนะครับ นิยามของ tree นิยาม tree ด้วยนิยามของกราฟ tree คือกราฟที่ต่อเนื่องโดยไม่มีวงจรปิด หรือ loop ระหว่างโหนดใดๆใน tree ต้องมีทางติดต่อกันทางเดียวเท่านั้น และ tree ที่มี n โหนด ต้องมีกิ่งทั้งหมด n ลบหนึ่งเส้น การเขียนรูปแบบ tree อาจเขียนโครงสร้างได้สี่แบบดังนี้ เรามาดูโครงสร้างของ tree กันนะครับ ภาพกอนะครับจะเป็น tree ที่มีรากอยู่ด้านบนนะครับ ภาพขอเป็นแบบ tree ที่มีรากอยู่ด้านล่าง ภาพคอเป็นแบบ tree ที่มีรากอยู่ด้านซ้าย ภาพงอนะครับ ภาพสุดท้ายเป็นแบบ tree ที่ มีรากอยู่ด้านขวาครับ นี่คือการนิยามของกราฟนะครับ ต่อมาเป็นนิยาม tree ด้วยรูปแบบของ recursive นะครับ recursive tree ประกอบด้วยสมาชิกที่เรียกว่าโหนด โดยที่ถ้าว่างไม่มีโหนดใดๆนะครับ จะเรียกว่า
No.
ถ้าโหนดหนึ่งเป็นโหนดราก ส่วนที่เหลือนะครับจะเป็น tree ย่อย หรือ sub tree นะครับ ที หนึ่ง ที สอง ที สาม จนถึง T ที่ K นะครับ โดยที่ K มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์และ tree ย่อยต้องมีคุณสมบัติเป็น tree ดังนี้นะครับ ตามรูปนะครับคือ โหนด R นะครับจะเป็นโหนดรากนะครับหรือ root แล้วก็ส่วนที่เหลือเป็น sub tree นะครับหรือ tree ย่อยครับ forest นะครับ forest หรือป่านะครับ หมายถึงกลุ่มของ tree ที่เกิดจากการเอาโหนดรากออกนะครับ ก็จะกลายเป็นเซตของ tree ที่แยกออกมานะครับ จากภาพภาพดังนี้นะครับ ภาพแรกคือ ยังไม่เอาออกนะครับ ก็คือเป็นโครงสร้างแบบ tree ปกตินะครับ ภาพที่สองคือเราเอาโหนด R หรือโหนดรากออกนะครับ ก็จะเหลือแต่กลุ่มของ forest นะครับ หรือป่านะครับ ก็จะมีสามกลุ่มนะครับ tree ที่เป็นแบบแผนหรือ Order tree นะครับ หมายถึง tree ที่โหนดต่างๆใน tree นั้น ความสัมพันธ์เป็นที่แน่นอนนะครับ เช่นไปทางขวาหรือไปทางซ้ายเป็นต้นนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับของการนิยาม tree เป็นแบบแผนนะครับ คือภาพแรกนะครับจะเป็น tree ที่เป็นแบบแผนที่จะเป็นที่แน่นอนไปทางฝั่งขวานะครับ ส่วนภาพที่สองจะไปทางซ้ายนะครับ ต่อไปเป็น tree คล้ายนะครับ หรือ similar tree similar tree คือ tree ที่มีโครงสร้างเหมือนเหมือนกันนะครับ หรือ tree ที่มีรูปร่างของ tree เหมือนกันโดยไม่คำนึงข้อมูลที่อยู่ในแต่ละโหนดนะครับออย่างเช่นภาพแรกนะครับ แล้วก็ภาพที่สองจะเป็นโครงสร้างแบบ tree ที่มีตำแหน่งของโหนดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าโครงสร้างหรือว่าโครงสร้างเหมือนกันนะครับของแต่ละโหนด แต่ว่าข้อมูลที่อยู่ในโหนดนั้นต่างกันนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่า tree คล้ายครับผม ต่อไปเราจะไปดู tree เหมือนนะครับ หรือว่า equivalent tree นะครับ คือ tree ที่เหมือนกันโดยสมบูรณ์ ต้องเป็น tree ที่คล้ายกัน และแต่ละโหนดในตำแหน่งเดียวกันต้องมีข้อมูลที่เหมือนกันนะครับ ก็คือตำแหน่งโหนดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่อยู่ในโหนดนั้นเหมือนกันนะครับ นั่นคือ tree ที่เหมือนกันครับ ต่อไปกำลังนะครับ หรือ degree หมายถึงจำนวนหมายถึงจำนวนลูกของโหนดนั้นๆ เช่นโหนด A นะครับดังภาพนะครับโหนด A มีกำลังเท่ากับสองเพราะว่ามีโหนดลูกอยู่สองโหนดก็คือ B กับ C นะครับ แล้วก็โหนด B นะครับมีกำลังหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีโหนดลูกอยู่หนึ่งคือโหนด D นั่นเองนะครับ นี่คือกำลังหรือ degree ของ tree ครับ ระดับของโหนดหรือ level of node นะครับ คือระยะทางในแนวดิ่งของโหนดนั้นๆ ที่อยู่ห่างจากโหนดรากเมื่อกำหนดให้โหนดรากของ tree อยู่ในระดับหนึ่งแต่ละกิ่งมีความยาวเท่ากับหนึ่งหน่วย และจำนวนเส้นทางตามแนวดิ่งของโหนดใดๆ ซึ่งห่างจากโหนดรากเรียกว่าความสูงหรือ height นะครับ หรือว่าความลึก depth นะครับ นี่คือรูประดับของ tree นะครับ ก็คือโหนดรากจะอยู่ในระดับที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะลดหลั่งลดหลั่งตามระดับของโหนดตามลงมานะครับ ต่อไปเราจะมาดูโครงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโหนดของ tree นะครับ คือหนึ่งโหนดที่มีโหนดอยู่ในระดับต่ำลงมาเรียกว่าโหนดแม่ สอง โหนดที่อยู่ต่ำกว่าโหนดแม่อยู่หนึ่งระดับ เรียกว่าโหนดลูก สาม โหนดที่อยู่ในระดับสูงสุด และไม่มีโหนดแม่เรียกว่าโหนดรากหรือ root นะครับ สี่ โหนดที่มีโหนดแม่เป็นโหนดเดียวกัน เรียกว่าโหนดพี่น้อง ห้า โหนดที่ไม่มีโหนดลูก เรียกว่าโหนดใบ หก เส้นที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างโหนดเรียกว่ากิ่งครับ นี่คือตัวอย่างรูปแผนผังโครงสร้างของ tree นะครับ คือดังตามรูปนะครับ คือโหนดรากคือโหนด A นะครับ จะมีโหนดลูกคือ B C D E แล้วก็ สำหรับ B C D E นี้มีโหนดแม่คือโหนด A เหมือนกันนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นพี่น้องกันนะครับ ส่วนโหนดที่เห็นลำดับที่สี่นะครับ ต่ำสุดคือโหนด N โหนด O หรือว่าจะเป็น Q R S นะครับ พวกนี้จะเป็นโหนดใบนะครับ คือไม่มีโหนดลูกนะครับ นี่คือตัวอย่างโครงสร้างของ tree นะครับ ต่อมาจะเป็นการแทนที่ tree ในหน่วยความจำหลัก การแทนที่โครงสร้างข้อมูลแบบ tree ในหน่วยความจำหลัก จะมี pointer เชื่อมโยงจากโหนดแม่ไปยังโหนดลูก แต่ละโหนดต้องมี link field เพื่อเก็บที่อยู่ของโหนดลูกต่างๆ นั่นคือจำนวน link field ของแต่ละโหนดขึ้นอยู่กับจำนวนของโหนดลูก การแทนที่ tree ซึ่งแต่ละโหนดมีจำนวน link field ไม่เท่ากัน ทำให้ยากต่อการปฏิบัติการนะครับ วิธีการแทนที่ทำให้แต่ละโหนดมีจำนวน link field เท่ากัน โดยอาจใช้วิธีการต่อไปนี้ หนึ่ง โหนดแต่ละโหนดเก็บ pointer ชี้ไปยังโหนดลูกทุกโหนด การแทนที่ tree ด้วยวิธีนี้ จะให้จำนวน field ในแต่ละโหนดเท่ากัน โดยกำหนด ใหม่ขนาดเท่ากับจำนวนโหนดลูกของโหนดที่มีลูกมากที่สุด โหนดใดที่ไม่มีลูก ก็ให้ค่า pointer ใน link field นั้นมีค่าเป็น
No.
และ ให้ link field เก็บค่าแรกของ pointer ที่ชี้ไปยังโหนดลูกลำดับหนึ่ง link field ที่ สอง เก็บค่า pointer ที่ชี้ไปยังโหนดลูกในลำดับที่ สอง และ link field อื่นเก็บค่า pointer ของโหนดลูกลำดับถัดไปเรื่อยๆ นี่ก็คือภาพตัวอย่างนะครับของการแสดง tree ซึ่งแต่ละโหนดเก็บ pointer ที่ชี้ไปยังโหนดลูก อย่างเช่น โหนด A นะครับมีโหนดลูก สอง โหนดนะครับ อ่า pointer แรกนะครับก็จะเก็บค่า B นะครับ pointer ที่ สอง ก็จะเก็บค่า C ส่วน pointer ที่ สาม นั้นไม่มีนะครับ ก็จะกลายเป็นไปนะครับ เพราะว่าที่มี pointer อยู่ สาม ช่องนะครับ เพราะว่าโหนดที่ E นะครับมีลูกอยู่ สาม โหนดนะครับ การกำหนดก็จะมี pointer อยู่ สาม ช่องนั่นเองนะครับ สอง แทนที่ tree ด้วย binary tree เป็นวิธีการแก้ปัญหาเพื่อลดการสิ้นเปลืองเนื้อที่ ในหน่วยความจำก็คือกำหนด link field ใหม่จำนวนน้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นเท่านั้น โดยกำหนดให้แต่ละโหนดมีจำนวน link field สอง link field link field แรกเก็บที่อยู่ของโหนดลูกคนโต link field ที่ สอง เก็บที่อยู่ของโหนดพี่น้องที่เป็นโหนดถัดไป โหนดใดไม่มี โหนดลูกหรือไม่มีโหนดพี่น้องให้ค่า pointer ใน link field มีค่าเป็น
No.
นะครับ นี่คือภาพการแสดงตัวอย่างแทนที่ tree ด้วย binary tree นะครับ คือแต่ละโหนดจะมี Link field ได้สอง link field นะครับ โครงสร้าง tree ในแต่ละ node มี link field แค่สอง link field ซึ่งช่วยประหยัดเนื้อที่ในการจัดเก็บได้มาก เรียกโครงสร้าง tree แต่ละ node ที่มีจำนวนลูกไม่เกิน สอง หรือแต่ละ node มีจำนวน tree ย่อยไม่เกิน สอง นี้ว่า binary tree นี่คือการแสดงตัวอย่าง binary tree แบบสมบูรณ์นะครับ คือแต่ละ node มี link field สอง link field ไว้เก็บ node ลูก สอง node นะครับ คือไม่มี node ขาดไปนะครับ คือแต่ละ node มี node ลูก สอง node ครบสมบูรณ์นะครับ การท่องไปใน binary tree traversing binary tree เพื่อเข้าไปเยือนทุกๆ node ใน tree ซึ่งวิธีการท่องเข้าไปต้องเป็นไปอย่างมีระบบแบบแผน สามารถเยือน node ทุกๆ node node ละหนึ่งครั้ง วิธีการท่องไปนั้นมีด้วยกันหลายวิธี หลายแบบแล้วแต่ว่าต้องการลำดับขั้นตอนการเยือนอย่างไร node ที่ถูกเยือนอาจเป็น node แม่แทนด้วย N tree ย่อยทางซ้ายแทนด้วย L หรือ tree ย่อยทางขวาแทนด้วย R มีวิธีการท่องไปใน binary tree อยู่ หก วิธีนะครับ นั่นคือ N L R L N R L R N N R L R N L และ R L N แต่วิธีการท่องเข้าไปใน binary tree ที่นิยมใช้กันมาก จะเป็นแบบทางซ้ายไปขวา สาม แบบแรกเท่านั้นก็คือ N L R L N R และ L R N ขั้นตอนการท่องไปในแต่ละแบบมีดังนี้นะครับ หนึ่ง การท่องไปแบบ pre-order นะครับ เป็นการเดินเข้าไปเยือน node ต่างๆ ใน tree ด้วยวิธี N L R มีขั้นตอนการเดินดังต่อไปนี้ หนึ่ง เยือน node ราก สอง ท่องไป tree ย่อยทางซ้ายแบบ pre-order สาม ท่องไป tree ย่อยทางขวาแบบ pre-order นี่คือรูปภาพแสดงตัวอย่างการท่องไปใน tree แบบแรกนะครับก็คือ N L R คือจะเยือน node รากก่อน แล้วก็ไป tree ย่อยทางซ้ายนะครับ แล้วค่อยมา tree ย่อยทางขวาครับผม แบบที่สองเป็นการท่องไปแบบ in order หรือ in order traversal นะครับ เป็นการเดินเข้าไปเยือน node ต่างๆ ใน tree ด้วยวิธี L N R มีขั้นตอนการเดินดังต่อไปนี้ หนึ่ง ท่องไป tree ย่อยทางซ้ายแบบ in order สอง เยือน node ราก สาม ท่องไป tree ย่อยทางขวาแบบ in order นี่คือรูปภาพตัวอย่างนะครับของการท่องไปใน binary tree แบบ L N R นะครับ คือเยือน node ย่อยทางซ้ายก่อน แล้วก็ค่อยไป node ราก แล้วค่อยไปเยือน node ย่อยทางขวา สาม การท่องไป แบบ post order นะครับ หรือ post order traversal เป็นการเดินเข้าไปเยือนโหนดต่างๆ ใน tree ด้วยวิธี แอล อาร์ เอ็น มีขั้นตอนการเดินดังต่อไปนี้ หนึ่ง ท่องไปใน tree ย่อยทางซ้ายแบบ post order สอง ท่องไปใน tree ย่อยทางขวาแบบ post order และ สาม เยือนโหนดรากนะครับ นี่คือรูปภาพตัวอย่างของการท่องไปใน binary tree แบบที่ สาม นะครับ แอล อาร์ เอ็น คือเราจะเยือนโหนดทางซ้าย แล้วค่อยไปเยือนโหนดย่อย tree ทางขวานะครับ แล้วก็ ค่อยไปเยือนโหนดรากเป็นโหนดสุดท้ายนะครับ นี่คือ ตัวอย่างของการท่องไปใน binary tree ครับ ต่อไปจะเป็น binary search tree เป็น binary tree ที่มีคุณสมบัติที่ว่าทุกๆโหนดใน tree ค่าของโหนดรากมีค่ามากกว่าค่าของทุกโหนดใน tree ย่อยทางซ้าย และมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ค่าของทุกโหนดใน tree ย่อยทางขวา และในแต่ละ tree ย่อยก็มีคุณสมบัติเช่นเดียวกัน นี่คือตัวอย่างนะครับของ binary search tree นะครับ ทุกๆโหนดนี้จะมีคุณสมบัติเหมือนกันนะครับ คือมีค่ามากกว่าทางซ้ายและน้อยกว่าหรือเท่ากับ ทางขวานะครับ การเพิ่ม โหนดใน binary search tree นะครับ ถ้า tree ว่างโหนดที่เพิ่มเข้าไปก็จะกลายเป็นโหนดรากของ tree นะครับ ถ้า tree ไม่ว่างก็ทำการตรวจสอบว่าโหนดใหม่ที่เพิ่มเข้าไปนั้น มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าค่าที่โหนดราก ถ้ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากันนะครับ จะนำโหนดใหม่ไปเพิ่มใน tree ย่อยทางขวา และถ้ามีค่าน้อยกว่า ก็จะนำโหนดใหม่นั้นไปเพิ่มใน tree ย่อยทางซ้าย ต้องทำการเปรียบเทียบลักษณะเดียวกันจนกระทั่งหาตำแหน่ง ที่สามารถเพิ่มโหนดได้ นี่คือตัวอย่างการเพิ่มโหนดนะครับ การดึงโหนดใน binary search tree หลังจากดึงโหนดที่ต้องการออกจาก tree แล้ว tree นั้นต้องคงสภาพเป็น binary search tree เหมือนเดิมก่อนที่จะทำการดึงโหนดใดๆออกจาก binary search tree ต้องค้นหาก่อนว่า โหนดที่ต้องการดึงออกอยู่ตำแหน่งภายใน tree และต้องการทราบที่อยู่ของโหนดแม่โหนดนั้นด้วย แล้วจึงทำการดึงโหนดนั้นออกจาก tree ได้ ขั้นตอนวิธีดึงโหนด ออกอาจจะแยกพิจารณาได้ สาม กรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรณีโหนดที่จะดึงออก เป็นโหนดใบ การดึงโหนดใบออก ในกรณีนี้ทำได้ง่ายที่สุด โดยการดึงโหนดนั้นออกได้ทันที เนื่องจากไม่กระทบกับโหนดอื่นมากนัก วิธีการก็คือ ให้ค่าใน link field ของโหนดแม่ ซึ่งเก็บที่อยู่ของโหนดที่ต้องการดึงออกให้มีค่าเป็น
No.
นั่นเองนะครับ ก็คือ ดังตัวอย่างนะครับ เราจะดึงโหนดที่ เก้าสิบ ออกนะครับ ซึ่งเป็นโหนดใบ เราก็เอาออกไปเลยนะครับ อย่างภาพที่สองนะคือการเอาโหนดที่ เก้าสิบ ออกไปแล้วนะครับ กรณีที่สองนะครับ กรณี node ที่ดึงออกมีเฉพาะ tree ย่อยทางซ้ายหรือ tree ย่อยทางขวา เพียงด้านใดด้านหนึ่ง วิธีการดึง node นี้ออกสามารถใช้วิธีการเดียวกับการดึง node ออกจาก link field โดยให้ node แม่ของ node ที่ดึงออกชี้ไปยัง node ลูก ของ node นั้นแทนนะครับ เราจะไปดูตัวอย่างนะครับ ของการ ดึง node ในกรณีนี้นะครับ อย่างเช่นตัว node ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ node ที่ เจ็ดสิบห้า เราต้องการดึงออกนะครับ ภาพแรก ต่อไปเราก็ดึงออกแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นภาพที่สองนะครับ คือ node แม่ก็คือ เจ็ดสิบ นะครับ จะชี้ไปยัง node ที่ เก้าสิบ แทนนะครับ นี่คือตัวอย่างกรณีที่สอง ต่อไปเป็นกรณีที่สามนะครับ กรณี node ที่ดึงออกมีทั้ง tree ย่อยทางซ้าย และ tree ย่อยทางขวา ต้องเลือก node มาแทน node ที่ถูกดึงออก โดยอาจจะเลือกมาจาก tree ย่อยทางซ้ายหรือ tree ย่อยทางขวาก็ได้ ถ้า node ที่มาแทนเป็น node ที่เลือกจาก tree ย่อยทางซ้าย ต้องเลือก node ที่มีค่ามากที่สุดใน tree ย่อยทางซ้ายนั้น สอง ถ้า node ที่จะมาแทนเป็น node ที่เลือกมาจาก tree ย่อยทางขวา ต้องเลือก node ที่มีค่าน้อยที่สุดใน tree ย่อยทางขวานั้น